สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เรามาเพิ่มชุดประกายเพชรในรถ Honda CRV G5 ครับ กับเซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Audison 2 Ohm Limited ครับลำโพงแยกชิ้นอย่างดีจากอิตาลีครับ จัดเต็มคู่หน้าและคู่หลังครับ มาพร้อมกับ sub ซ่อนในหลุมยางอะไหล่ของ Mercury ครับ ในรุ่น M150 ครับ sub เทพรังเบนนุ่มลึกสุดใจครับ มาพร้อมกับแควม Mercury รุ่น C480 ครับแควมทรงพลังครับ และไฮไลท์ของเราครับ processor ของ Groundzero ครับ ในรุ่น C-8X ครับ ตัวปรับแต่งเสียงครับ เสียงจะกังวานขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับและตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ ใช้คอมในการจูนครับ ผ่าน processor ของ Groundzero ครับ เป็นแบบ Parametric EQ ครับ โอ้โห ชัดจริง ๆ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปฟังเสียงกันในรถเลยครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับชุดประกายเพชรในรถ Honda CRV G5 คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ โอ้โห ชัดจริง ๆ ครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Audison ครับ ในรุ่น 2 Ohm Limited ครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ เสียงกังวานใสครับ
长路迢迢，
โอ้โห นักร้องลอยเด่นตรงกลางครับ
君在远方。
มิติเสียงสุดยอดครับ
白驹驰骋，星辰浩荡，心与上。
วันนี้ใช้คอมในการปรับจูนเสียงครับ ผ่าน processor ของ Groundzero ครับ
浮云悠悠，
ในรุ่น 4-8X ครับ
归鸟自远乡。
หวานกลมกล่อมครับ
上下求索，书我衷肠，不回望。
โอ้โห ชัดจริง ๆ ครับ เบสนุ่มลอยครับ
美人星月苍凉。我又想草何来美人上，
ที่สุดของคุณภาพเสียงครับชุดนี้ครับ
不及徒留一抹香。美人细心自香，
แนะนำครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร
世人皆醉平生
086-956-6659
随
วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
非与我九天人高下。
Mirage Audio สุดยอด